สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการในการเย็บตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นชิ้นงานจริงนะคะ เอาให้น้องๆดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือด้านนอกนะคะ หลังจากเราเย็บตะเข็บเสร็จ อันนี้คือด้านในนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในเขาก็สวยงาม ด้านนอกเขาก็สวยงาม ทีนี้ไปดูวิธีทำกันค่ะ
ทีนี้เวลาเราเย็บตัวตะเข็บใช่ไหมคะ เราก็มีผ้าสองชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาผ้าสองชิ้นมาประกบกัน โดยด้านในประกบกับตัวด้านในนะคะ ซึ่งให้ตัวด้านนอกเขาอยู่ด้านนอก
แล้วเวลาเราจะเย็บ ตัวตะเข็บนะคะ เราจะใช้ดินสอขีดเพื่อความตรงของเส้นตะเข็บเรานะคะ ตัวนี้เราจะเย็บ เอ่อ เข้ามาจากริมผ้านะคะ ก็ประมาณครึ่งเซนหรือประมาณ สามสี่ มิลนะคะ เวลาเริ่มต้นของการเย็บนะคะ เราก็จะเย็บย้ำนิดนึง การเย็บนะคะ เราใช้วิธีการด้นตะลุยนะคะ ด้นตะลุยก็คือการเนาแบบถี่ๆนะคะ เห็นไหมคะ เราจะด้นตะลุยอย่างนี้ไปจนสุดผ้านะคะ
การเย็บตะเข็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เขาจะข้อดีก็คือว่าเขาจะเก็บ ริมผ้าได้สวยงามนะคะ แล้วก็มั่นคงแข็งแรง ทั้งข้างนอกและข้างในนะคะ คนเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จจากการเย็บด้านนอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวด้านนอกเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะกลับผ้านะคะไปเย็บตัวด้านในเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือด้านในนะคะ เราจะกลับผ้ามาเย็บด้านใน เวลาเราจะเย็บด้านในนะคะ เราต้องพยายามทำผ้าให้เรียบนะคะ คือเอ่อ ตัว ริมผ้าด้านนอกที่เราเพิ่งเย็บเสร็จไปอะค่ะ เขาอาจจะพองๆนิดนึง ก็อาจจะใช้เตารีด เอ่อ รีดให้เรียบนะคะ เวลาเราเย็บเราจะได้เย็บง่ายๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อนเราเย็บเราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ขีดเส้นนะคะ เพื่อที่จะให้ตรง จากนั้นเราก็ใช้วิธีการด้นตะลุย เช่นเดียวกันนะคะ ระยะห่างจากริมผ้านะคะ เราก็ต้องกะให้ระยะเขาคลุมกับริมผ้าเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมที่ด้านนอกเราเย็บไปตอนแรกนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อย สวยงามทั้งด้านในด้านนอกนะคะ